ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคัดเลือกสกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ด้วยความยินดียิ่ง สกรระดับตำบลนาฮี สังกัดสกรระดับอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ขอนำเสนอข้อมูล สกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับตำบลนาฮี ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งพัฒนา หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาฮี อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงาน โดยนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย และการขับเคลื่อนการดำเนินงานในระดับตำบล โดยบุคลากรสกรระดับตำบลนาฮี ประกอบด้วย นายวิวัฒน์น้อยพิทักษ์ ครูชำนาญการ นางสาวรัชนีวรรณสุวรรณชัยรบ ครู นายวสันต์ทุลาวัน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และนางวิจิตตาพวงเงิน ครูกศนตำบล สกรระดับตำบลนาฮี ขอสรุปผลการดำเนินงาน ตามหลักเกณฑ์และตัวชี้วัด การประเมินคัดเลือกสกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านวิชาการ สกรระดับตำบลนาฮี ได้จัดทำระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างเป็นระบบที่สมบูรณ์และเป็นปัจจุบัน โดยมีการบันทึกข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากรสกรระดับตำบล ข้อมูลคณะกรรมการสกรระดับตำบล มีสื่ออุปกรณ์ จำนวนผู้เข้ารับบริการสกรระดับตำบล และการรายงานผลการดำเนินงานที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปัจจุบันและมีข้อมูลครบถ้วน และนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ มีจำนวนผู้เรียนในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพ และสำรวจความต้องการของผู้เรียน และแจ้งข้อมูลการลงทะเบียนเรียนให้ผู้เรียนทราบ เพื่อร่วมกันวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีสมุดบัญชีลงเวลาพบกลุ่มของผู้เรียน และครูผู้สอนที่เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ปฏิทินการพบกลุ่ม ดำเนินการจัดและส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีความรู้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น โดยการนำผู้เรียนเข้าร่วมโครงการดังนี้ โครงการแข่งขันกีฬา กศน.จังหวัดสกลนครเกม โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และวิชาภาษาต่างประเทศ ร้อยละของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบจำนวน สิบสาม คน เข้าสอบ เอ็น เน็ต จำนวน สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย ครูมีการช่วยเหลือและติดตามผู้เรียน โดยการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักศึกษา ประสานงานติดต่อผู้เรียนด้วยระบบออนไลน์อย่างต่อเนื่อง มีการรายงานผลการประเมินคุณธรรมของผู้เรียนทุกภาคเรียน บันทึกการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนที่เป็นปัจจุบัน
การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เป้าหมายจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน
จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เป้าหมายจำนวน ห้าร้อยสามสิบห้า คน ผลการดำเนินงานจำนวน หกร้อยหกสิบสอง คน การปฏิบัติงานร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยการร่วมประชุม วางแผน และร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ร่วมจัดเวทีประชาคม รณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจัดกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วน และงานที่รับมอบหมาย ดังนี้ ร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรม สสปชต รณรงค์ส่งเสริมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ร่วมโครงการประชุมมอบนโยบาย และแนวทางการขับเคลื่อนงานกศน สู่สกร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ร่วมจัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุ เพื่อคงพัฒนาการทางกาย และจิต และสมองของผู้สูงอายุ ด้านความคิดสร้างสรรค์ และความรู้ความสามารถ มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทันสมัยและน่าสนใจ อย่างมีระบบ มีความคิดสร้างสรรค์ในการจัดการเรียนรู้ การบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดี มีการประชาสัมพันธ์งานอย่างต่อเนื่อง และเป็นปัจจุบัน ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพ กศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ สกร.ระดับตำบลนาฮี มีสภาพอาคารที่มีความมั่นคง เป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการพัฒนาปรับปรุง และจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการให้บริการอินเทอร์เน็ต ไวไฟ มีสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ มีจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ และมี คิว อาร์ Code ที่ใช้ในการศึกษา เรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพในการให้บริการ สกร.ระดับตำบลนาฮี ได้จัดกิจกรรมที่มีลักษณะโดดเด่น จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยระบบออนไลน์ โดยการใช้ห้องเรียน Google Site เป็นช่องทางในการจัดการศึกษา รวมถึงการสืบค้นข้อมูล เช่น ข้อมูลการลงทะเบียนเรียน ตารางสอบ และการตรวจสอบผลการเรียน เป็นห้องเรียนที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ สกรระดับตำบลนาฮี มีแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีภาคีเครือข่าย คณะกรรมการสกรระดับตำบล อาสาสมัครสกรระดับตำบล และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ในพื้นที่ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน ในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง สกรระดับตำบลนาฮี ได้นำเอานวัตกรรม เรื่องการทำถุงจากด้ายย้อมคราม ส่งเสริมให้กับประชาชนในชุมชน จนสามารถจำหน่าย และสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชนได้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับการคัดเลือก เป็นผลิตภัณฑ์สินค้า กศนพรีเมียม และผลิตภัณฑ์สินค้ากศนดีเด่น สกรระดับตำบลนาฮี มีความมุ่งมั่นในการพัฒนางาน การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นำไปสู่การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ อย่างยั่งยืน สืบต่อไป